ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือสองนะคะ อันนี้คือแม็กมือสองนะคะ รอบนี้นะคะมีแต่ราคาเบาๆนะคะล้อ 8.5 สเปคไม่ล้นก็มีนะคะ ราคาไม่แรงเลยนะคะ รอบนี้นะคะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลอง3ลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ คลิปนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ เดี๋ยวพามาดูชุด 6,900 อันนี้เป็นล้อแนวออฟโรดเป็นล้อเลนโซ่นะคะล้อเลนโซ่นะมีข้างหลังเลยล้องานนะคะ อันนี้ล้อเพิ่ง turn มาเลยนะคะล้อเลนโซ่นะคะ ชุดนี้นะคะ ขอบ 16 นะคะ มาพร้อมกับยาง 265 70 16 นะคะ turn มาสดๆร้อนๆเลย ชุดนี้จัดให้ราคาเพียง 6,900 บาทนะคะนี่ดูดอกยางเลยนะคะ นี่ดอกยางประมาณนี้นะคะ ดอกยางประมาณนี้นะคะ ยางปี 19 นะคะแม็กซิส265 70 16 นะคะล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ชุดนี้นะคะ 6,900 บาทค่ะ 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปพามาดูสเปค 8.5 ไม่ล้นกันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นแม็ก RE 30 นะคะ กว้าง 8.5 4 วงนะคะ ใส่รถ 5 รูนะคะ 5 รู 114 นะคะ กว้าง 8.5 4 วงเท่านั้นเอง มาพร้อมกับยาง 255 50 18 นะคะ นี่เป็นยาง Hero R11 นะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ล้อสวยนะคะ ล้อสวยนะคะ จิบๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ตำหนินะคะมีรอยบาดซุ้มหน่อยนะคะนี่ อยู่ไหนนะเส้นหนึ่งนี่ค่ะ นะคะ ใช้งานปกตินะคะล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะแม็ก RE 30 กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ ใส่แล้วไม่ล้นแน่นอนนะคะ การันตีเลยนะคะ กว้าง 8.5 ไม่ล้นแน่นอนนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ 10,900 บาทค่ะล้อกว้าง 8.5 ราคาเบาๆเลยนะคะ 10,900 บาทเท่านั้นนะคะ มาดูชุดต่อไปอันนี้เป็น Max CE 28 Max CE 28 นะคะ กว้าง 9 ครึ่ง 10 ครึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมกับยาง 255 50 18 นะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ล้อ CE 28 นะคะ สีเดิมๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ยางเป็น 255 50 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ 10,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ 10,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ ชุดนี้นะคะ ค่ะดูชุดต่อไปเลยนะคะ อันนี้เป็นแม็กเวลนะคะทอร่านะคะเครือเลนโซ่นะคะ ชุดนี้นะคะล้อเลนโซ่เลยนะคะ เป็นสี ขอบสีทองนะคะ ขอบสีทองนะ เป็นแม็กเวลนะคะแต่เป็นขอบทองนะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ ยางหน้าเป็น245 45 18นะคะ ยางหลัง27 40นะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถตัวเตี้ยแบบโหลดนะคะรถโหลดนะคะ รถโหลดนะ แก้มไม่หนามากไม่บางมากนะคะล้อเวลนะคะ เวลสีทองเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะคะ 11,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ มาต่อไปชุดนี้เวลราคาหลักพัน ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ เวลชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,000 กว่าไม่ขายขาย 8,900 บาท ชุดนี้ 8,900 บาทนะคะ นี่พาดูดอกยางเลยนะคะนี่คู่ยางแตก คู่หลัง คู่หลังนะคะ ส่วนอันนี้คู่หน้าดอกหนานะ คู่หลังดอกประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ล้อเวลนะ ชุดนี้นะคะ 8,900 บาท ใครหาเวลราคาเบาๆใช้งานนะคะ 8,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ ถ้าเกิดชุดไหนกว้าง 8.5 ทางร้านจะแจ้งกว้าง 8.5 นะคะ แต่ชุดไหนกว้าง 9 ครึ่ง 10 ครึ่งจะไม่ได้แจ้งนะคะ จะไม่ได้แจ้งนะคะ ส่วน 8.5 4 ลูกเราจะแจ้งนะคะ ที่เหลือไม่ได้แจ้งก็คือเป็น 9 ครึ่ง 10 ครึ่งนะคะ อันนี้เป็นแม็ก PE 37นะคะ อันนี้เป็นแม็ก PE 37ราคาหลักพันเบามาก ได้ยางเซ็ตด้วย ยางเป็นยูต้า255 55 18นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ล้อสวยนะคะล้อสวยอยู่นะคะ ชุดนี้นะคะนี่ PE 37นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ 7,900 บาทได้แม็ก PE 37ยางเซ็ตแบบนี้เลยนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ ชุดนี้นะคะ มาดูต่อไปชุดนี้เป็นแม็ก RE 30นะคะ ได้ยางมิชลินด้วย ยางหน้าเป็น 245 45 18 ยางหลังเป็น 275 40 18นะคะ เป็นปี 19นะคะ ดอกยางหนาๆเลยนะคะ ดอกยางหนาๆใช้ยาวๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ RE 30นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114 ราคาเปิดอยู่ที่ 8,900 บาท เราไม่ขายเราให้ราคาแค่ 7,900 บาทเท่านั้นเอง ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ9ครึ่ง10ครึ่งนะคะ ความกว้างนะคะ9ครึ่ง10ครึ่งนะคะ ความกว้างนะคะ ชุดนี้นะคะ 7,900 บาท RE 30ราคาเพียง 7,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่ใครหานะคะสำหรับรถ5รูนะคะ มาดูต่อไปเลยค่ะ มาดูชุดต่อไปเลย ฝั่งนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นแม็กก้านยก SUV นะคะ กว้าง9 ออฟ0นะคะ เป็นสีดำหยอดแดงนะคะ อันนี้เป็นล้อมือสองนะคะ ล้อมือสองนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมกับยาง 265 60 18 เป็นยางดีเซนติปี 20 เลยนะคะ ยางปี 20 เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ ยางดีเซนตินะคะ ดอกหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะ 13,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็กก้านยก SUV กว้าง9ออฟ0สีดำหยอดแดงนะคะ มาพร้อมยางปี 20 ยางไทยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ หรือว่ารถแนว Fortuner นะคะ รถแนว Fortuner รถกระบะตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ มาต่อไปดู e-band รอบนี้ e-band 8.5 6 รูมีเข้านะคะ ใครหาสเปคไม่ล้น 6 รูนะคะ หายากมาก มือสองกว่าจะหลุดมานะคะ ราคาเบาด้วย ชุดนี้ราคาเบามาก เป็นแม็กไอแบนกว้าง 8.5 4 ลูก ไม่ล้นแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับยาง 245 4 58 นะคะ เดี๋ยวพาดูดอกยางนะคะ นี่นะคะ เป็นยางปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 21 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ยางปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะ 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใครหาสเปคไม่ล้นนะคะ ใส่แล้วไม่ล้นแน่นอนนะคะ 10,900 บาทค่ะ ราคานี้นะคะ จับต้องได้นะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นแม็กเร็วออฟลึกนะคะ ออฟลึกออฟกะละมังเลยนะคะ กว้าง 9.5 10.5 นะคะ ยางเป็นยางหน้าเป็น245 45 18 ยางหลังเป็น275 40 18 นะคะ เงาเงาเลยนะคะ ล้อเงาเงาเลยนะคะ แต่มีรอยขอบบ้างนะคะ มีรอยขอบบ้างนะ แจ้งตำหนินะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ นะคะ ดอกยางดอกหนาอยู่นะคะ ดอกหนาอยู่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ออฟลึกๆออฟกะละมังทั้ง4ล้อเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะ 13,900 บาทเท่านั้นนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ตัวเตี้ยแบบรถโหลดนะคะรถโหลดนะ โหลดแก้มกำลังสวยนะคะ ไม่บางไม่หนามากนะคะ มาดูชุดต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเวลใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้เป็นแม็กเวลนะคะ ยางเป็น265 60 18นะคะ ยางปี 20นะคะ ใครหาล้อเวลเงาเงาสวยๆไร้รอย ยางปีใหม่ๆนะคะ ชุดนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ยางดอกหนาๆเลยนะคะ ดอกหนาๆเลยปี 20นะคะ ล้อเงาเงาไม่มีขี้เกลือไม่มีรอยไร้รอยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 20 กันไปเลย ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะ 11,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถตัวสูงนะคะ มาดูชุดต่อไป อันนี้เป็นแม็ก RE 30นะคะ รถ6รูนะคะ รถกระบะ6รูสำหรับรถโหลดนะคะ ยางเป็นยางหน้าเป็น235 45 18 ยางหลังเป็น265 40 18นะคะ แก้มไม่บางไม่หนามากนะคะสำหรับรถโหลดนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เดี๋ยวพาดูดอกยางค่ะ คู่หลังสวยนะคะ ส่วนคู่หน้า นะคะ นี่ นี่ตามรูปเลยนะคะ คู่หน้านะคะ คู่หลังสวยนะคะ แต่ชุดนี้ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งเลยราคาเบาๆนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ 8,900 บาทเท่านั้นนะคะ RE 30นะคะ ราคาหลักพันไปเลย 8,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แล้วเราก็มี PE 37หยอดแดงมาพร้อมกับยางไทยดีสตินะคะ ยางเป็น25555 18นะคะ ยางปี 19นะคะ25555 18เป็น PE 37หยอดแดงนะคะนี่พาดูเลยนะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ยางดีเซนติยางไทยนะคะ25555 18นะคะสำหรับรถตัวเตี้ยนะคะ แบบไม่โหลดหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันค่ะ ยางไทยด้วยนะคะแม็ก PE 37หยอดแดงด้วย ราคาเพียง 9,500 บาทค่ะ หลักพันเลยนะคะ 9,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ชุดนี้นะคะ ใครหาสายเก่งนะคะ สายเก่งเราก็มีนะคะ ชุดนี้นะคะ อยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ สายเก่งนะคะ 5,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลอง3ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกชุดหนึ่ง อันนี้นะคะ RPF1 ลืมเอาไปโชว์ ราคา 7,900 บาท Mac RPF1 นะคะ เป็นยางแต้มเตี้ยนะคะ ยางเป็น 2354 40 18 นะคะ หลังเป็น 275 35 18 นะคะ ยางประมาณนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ 7,900 บาทนะคะล้อเดิมๆเลยไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลอง3ลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0951199659 นะคะ หรือว่าใครจะขับรถมาดูได้ที่ร้านเลยนะคะ ปัก GPS มาที่ ต้องพิมพ์ว่าพูนลูนยางแตกนะคะพูนลูน ยางแตกนะคะ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าร้านนะคะ เพราะว่ามันจะไปขึ้นที่อื่นนะคะ ต้องพิมพ์คำว่าพูนลูนยางแตกนะคะพอพานสระอูนอหนูลอลิงสระอูนอหนู แล้วก็ยางแตกนะคะนี่ปัก GPS เข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อ ล้อเดิมล้อแต่งล้อสภาพไหนเอามาเทิร์นได้หมดทุกสภาพนะคะ ราคาเทิร์นล้อก็คือจะลดไปอีกนะคะ ราคาลดไปอีกนะคะ แจ้งไว้เท่านี้เอาล้อมาเทิร์นราคาลดไปอีกเลยนะคะ หรือว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ ส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ แต่มีค่าส่งนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้นะคะ อัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีของเข้าใหม่อีกเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ